สวัสดีครับพบกับผมหมอยนนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงรายวันดวงประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็เป็นดวงของผู้เกิดทั้ง เจ็ด วันเกิดซึ่งเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมาก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับให้เกิดขึ้นจริงและก็สิ่งที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานของท่านธุรกิจของท่านนะครับได้รับรับการดูแลบริหารจัดการอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมรักษาสมดุลในความสำเร็จในความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับการเจรจาใดๆในวันนี้นะครับก็สู่สภาพคล่องนะครับตกลงกันได้ง่ายแต่ว่ามีการจะเจรจาตกลงร่วมหุ้นลงนามทำสัญญาอะไรกันเกิดขึ้นนะครับในสถานการณ์ของการทำสัญญาร่วมหุ้นนั้นก็จะได้รับผลตอบรับผลตอบแทนผลประโยชน์ที่มีความสมดุลยุติธรรมถูกต้องในทิศทางที่ดีนะครับก็สู่สภาพคล่องในการที่จะดำเนินการในสถานการณ์ต่างๆที่จะไปสู่ความรุ่งเรืองสมหวังสมปรารถนานะครับเชิงการค้าพาณิชย์ในวันนี้นะครับก็ได้รับพลังการสนับสนุนเข้ามาเติมเต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์ด้วยผลกำไรผลประโยชน์ที่มีเข้ามามากมายอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับการเงินก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างสมดุลนะครับกับความรู้ความสามารถของท่านกับความสำเร็จที่บริหารอย่างต่อเนื่องที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับกำไรจากการค้าการขายการปล่อยสินค้าอะไรต่างๆการเป็นนายหน้าเจรจานะครับในการที่จะมีผลเปอร์เซ็นต์ผลส่วนแบ่งผลตอบแทนเข้ามาในทิศทางที่เหมาะสมที่คู่ควรบางท่านนะครับได้รับเงินที่อาจจะเกี่ยวข้องกับทางกฎหมายหรือไปไกล่เกลี่ยไปเจรจาอะไรให้มีความถูกต้องยุติธรรมแล้วก็ได้ผลตอบรับตอบแทนเข้ามาคุ้มค่าความสามารถของท่านในทิศทางที่ ดีในวันนี้นะครับในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ชาววันอาทิตย์นะครับคนที่โสดก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับที่บางทีก็ยัง ไม่พิจารณาในเรื่องของความรักเข้ามาง่ายๆนะครับก็เรียกว่ายังเลือกพอสมควรนะครับถ้าความรักเข้ามาแล้วก็ไม่สามารถที่จะสร้างความมั่นคงปรับสมดุลให้เกิดขึ้นที่น่าไว้วางใจก็ยังไม่ปล่อยเส้นทางความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับก็ยังต้องโสดต่อไปส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลนะครับคำนึงถึงอนาคตร่วมกันอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับก็รักษาความสมดุลในความรักความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับการให้ไปกับการได้รับมานะครับอยู่ในสภาวะที่มีความสมดุลอบอุ่นมั่นคง ภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับราชินีถือเหรียญนะครับการที่ท่านรอคอยอะไรในการที่จะดำเนินการหรือทำธุรกิจหรือรอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อะไรต่างๆนะครับ ก็จะเข้ามาเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นกับชาววันอาทิตย์กับผลประโยชน์นั้นนะครับที่จะสร้างความมั่งมีสีสุขอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสามนะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการ move on หรือการออกจากสภาวะอะไรก็ตามที่ไม่เติมเต็มไม่ตอบโจทย์นะครับก็จะเข้าไปสู่ดินแดนของความ รุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่ดีแต่อาจจะต้องทุ่มเทด้วยความพยายามสักนิดหนึ่งนะครับในวันนี้อาจจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับเรียกว่าจากวันจันทร์อาจจะต้องกระเยงขารับมือกับสถานการณ์ต่างๆก็สามารถบริหารจัดการลื่นไหลสภาพคล่องในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ชาววันจันทร์นั้นไปสู่ดินแดนความอุดมความอุดมสมบูรณ์นะครับในความสำเร็จที่จะดึงดูดผลประโยชน์เข้ามาด้วยความมั่งคั่งนะครับด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ต่อเนื่องต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับ การเงินที่เข้ามาในสภาพคล่องนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้การเงินขาดสมดุลไปบ้างชักหน้าไม่ถึงหลังบ้างอะไรก็ตามนะครับท่านจะได้รับเงินเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาด้วยสภาพคล่องนะครับบางทีก็อาจจะต้องได้จากการงานธุรกิจที่ทุ่มเท ปอเหน็ดปอเหนื่อยพอสมควรนะครับหรือบางคนในเรื่องของการเสี่ยงดวงในวันนี้นะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับกับเงินก้อนเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยเป็นที่พึงพอใจให้ท่านได้รับนะครับบางท่านก็มีผลประโยชน์นะครับจากโครงการอะไรใหญ่ๆสำคัญที่มีผลกำไรผลประโยชน์เข้ามามากมายนะครับอย่าง ธุรกิจต่างอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆนะครับการเป็นนายหน้าการเจรจาแล้วก็สามารถที่จะ ปล่อยอะไรที่จะจำหน่ายออกไปที่จะได้ผลเปอร์เซ็นต์เข้ามาในทิศทางที่ดีหรือใครที่รอในเรื่องของเกี่ยวกับสินเชื่อนะครับวันนี้ก็จะได้รับโอกาสนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นสมหวังสมปรารถนากับเงินสินเชื่อที่อนุมัติออกมานะครับที่จะทำให้ท่านได้เงินก้อนมาดำเนินการในการจับจ่ายใช้สอยในทางธุรกิจอะไรของท่านต่อไปนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ชาววันจันทร์นะครับคนที่โสดนั้นก็นั่งน่าจะยังรักษาสมดุลความโสดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับที่มีความผูกพันกับคนในครอบครัวรักกับตัวเองก็มีความสุขมั่นคงในทิศทางที่ดีอาจจะเวลาไปทุ่มเทกับการสร้างงานสร้างเงินอะไรเสียมากกว่านะครับก็เลยไม่มาคิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างมั่นคงซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับที่จะสร้างความมั่นคงอย่างต่อเนื่องแม้บางคู่นะครับก่อนหน้านี้อาจจะมีสภาวะของการ อะไรที่หันหลังให้กันบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะทำให้ท่านออกจากสภาวะนั้นด้วยความปลอดภัยและก็รักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันอย่างมั่นคงต่อเนื่องต่อไปนะครับภายใต้สำรับในนี้ของชาววันจันทร์อัศวินถือถ้วยนะครับการเดินหน้าเติบโตอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องด้วยความใส่ใจนะครับที่ท่านมีความรักมีความรับผิดชอบมีการใส่ใจกับในสถานการณ์ต่างๆนะครับและก็กับการท่านที่รู้จักคิดในแง่ที่เป็นนอกแบบนอกกรอบหรือแตกต่างออกไปนะครับก็จะทำให้ท่านพบกับโอกาสดีๆที่จะให้เดินหน้าสู่การพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่อง เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์ แปดสองหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับโอกาสของการสร้างอะไรใหม่ๆนะครับที่จะเริ่มต้นไปสู่ของความสำเร็จรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีบางสภาวะนะครับในวันนี้ชาววันอังคารมีความวิตกกังวลในสถานการณ์ต่างๆก็ตามนะครับในสภาวะของความวิตกกังวลนั้นท่านก็สามารถที่จะพลิกโอกาสให้เกิดขึ้นนะครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสที่ดีๆของการเริ่มต้นไปสู่ของความเติบโตได้รับชัยชนะในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันการต่อสู้หรือการจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีความกังวลจะมีความสำเร็จหรือไม่ก็ตามนะครับด้วยความเป็น The Magician นั้นท่านมีศักยภาพสูงนะครับแม้ท่านจะไม่มีประสบการณ์อะไรมาก่อนก็ตามนะครับในการที่จะบริหารในการจัดการกับการเริ่มต้นใหม่ๆที่ดีๆนะครับที่จะให้เกิดความสำเร็จได้รับชัยชนะในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับโอกาสทางการเงินในวันนี้นะครับท่านจะมีแรงพลังดึงดูดเข้ามาทางการเงินสภาพคล่องด้วยความเป็น The Magician นะครับในวันนี้ท่านก็หาเงินได้คล่องเรียกเงินเข้ามามากมายนะครับเงินทางอากาศภาคพื้นดินนะครับโอกาสดึงดูดเงินในต่างถิ่นแดนไกลแม้ท่านจะมีสภาวะความกังวลทางการเงินในการที่จับจ่ายใช้สอยนะครับที่จะต้องชำระอะไรต่างๆที่กังวลว่าจะมีมาถึงหรือไม่ในวันนี้นะครับก็ให้ท่านสร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับ และก็ท่านจะมีพลังในการที่จะดึงดูดเพราะด้วยความเป็น The Magician นั้นก็สามารถที่จะดึงดูดเงินเข้ามาให้ท่านได้จับจ่ายใช้สอยตามที่หวังที่ปรารถนาที่กังวลอยู่นั้นนะครับด้วยความคล่องตัวในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นสร้างอารมณ์แจ่มชื่นแจ่มชื่นเบิกบานให้เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับก็จะเป็นดึงดูดพลังดีๆเข้ามาเสริมเติมความสุขความอุดมสมบูรณ์ให้กับท่านในทิศทางที่ดีในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับ คนที่โสดนั้นนะครับมีสภาวะของความเป็น เนื้อหอมมีพลังแห่งเป็นเสน่ห์ในวันนี้นะครับโดยความเป็น The Magician นั้นก็สามารถที่จะดึงดูดความรักความสัมพันธ์เข้ามา ง่ายๆในวันนี้นะครับแม้ท่านจะไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักหรือมีความกังวลในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนี้ก็ตามนะครับแต่อาจจะด้วยท่านมี เสน่ห์ในคำพูดคำจา มีออร่าในสรีระร่างกายนะครับที่ใครได้ฟังใครพบเห็นก็สามารถดึงดูดความรักความสัมพันธ์ก็มาผูกพันได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับที่จะเข้ามาให้เป็นความกังวลในความรักความสัมพันธ์นั้นก็จะได้รับการคุยเคลียร์เจรจากันนะครับด้วย ความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีก็ได้สามารถเอาชัยชนะในอุปสรรคปัญหาต่างๆในความรักความสัมพันธ์นั้นแล้วก็ดูแลเดินหน้าอย่างมั่นคงต่อไป ด้วยการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจสนับสนุนซึ่งกันและกันที่จะดูแลความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันอังคารหกถ้วยนะครับ การมีโอกาสกับสถานการณ์อะไรเก่าๆนะครับที่จะนำมาพัฒนาที่มาสร้างโอกาสของความเติบโตรุ่งเรืองให้กับท่านได้ในทิศทางที่ดีนะครับบางทีก็จะเป็นผลงานเก่าๆนะครับที่เคยสร้างรายได้ได้รับสร้างผลประโยชน์ในทิศทางที่ดีอาจจะสิ้นวาระหรือสิ้นฤดูกาลไปแล้วอาจจะถึงโอกาสนำกลับมานะครับมาพัฒนาที่จะสร้างโอกาสของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะพัฒนาความเจริญเติบโตรุ่งเรืองที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์รายรับรายได้เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคาร หนึ่งเก้าหกหกนะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับจะรับการเติมเต็มสู่ความสมดุลสู่ความสมบูรณ์ ด้วยความรุ่งเรืองมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอย่างมีคุณค่านะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้สถานการณ์ต่างๆการงานธุรกิจอะไรต่างๆของชาววันพุธกลางวันมีการ drop การ down หรือปล่อยให้มีสถานการณ์ของการ ด้อยคุณภาพลงไปอะไรต่างๆนะครับหรือมีความหย่อนยานอะไรลงไปบ้างในสถานการณ์ต่างๆท่านก็จะมาใส่ใจนะครับในการที่จะเจาะลึกถึงอะไรที่เป็นสาเหตุอะไรที่เป็นจุดทำให้ด้อยลงไปนะครับที่จะสร้างโอกาสเติมพลังแห่งความแข็งแรงแข็งแกร่งเข้ามานะครับเพื่อสร้างความมั่นคงรุ่งเรืองและก็พัฒนาต่อไปบางท่านนะครับวันนี้อาจจะมีสถานการณ์ของการได้คว้าโครงการอะไรใหม่ๆใหญ่ๆสำคัญที่มีผลประโยชน์เข้ามานะครับที่จะเข้ามาสร้างความอุดมสมบูรณ์สมหวังสมปรารถนาให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับโดยผลกำไรผลอุดมสมบูรณ์ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่ได้รับความสำเร็จเจริญเติบโตรุ่งเรือง ต่อไปนะครับกับความมั่นคงอย่างแข็งแรงในโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญที่มีเข้ามาหรือใครที่ว่างงานอยู่ครับอาจจะมีโอกาสถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้ท่านได้เริ่มต้นมีงานทำหรือมีการสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองที่จะไปสู่ของความรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขต่อไปอย่างแข็งแรงมั่นคงนะครับ และก็บางท่านในเรื่องการเงินนะครับในวันนี้จะได้รับการเติมเต็มเข้ามาในเรื่องของการเสี่ยงดวงสำหรับบางท่านวันนี้ก็อาจจะมีโอกาสนะครับคว้าเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆงามๆเข้ามาที่นอกเหนือจากความสำเร็จการงานธุรกิจของท่านนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่ได้รับกลับมาเข้ามากับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในวันนี้จากวันพุธกลางวันนะครับการได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับคนคบหรือคู่ชีวิตนะครับที่ได้รับการดูแลเติมเต็มออมจอมปลอนปลนอ่อนน้อมกันในทิศทางที่ดีนะครับที่มีความใส่ใจร่วมแรงร่วมใจในการที่จะพัฒนาสร้างโอกาสดีๆนะครับเติมเต็มอะไรที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการเติมเต็มสิ่งที่ดีๆอย่างต่อเนื่องก็สร้างความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วน คนโสดนะครับคนโสดก็มีโอกาสนะครับในการที่จะได้พบความรักความสัมพันธ์เข้ามาในวันนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาในความผูกพันที่เริ่มต้นนี้ไปสู่เส้นทางของความรักที่มั่นคงแข็งแรงนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของการแต่งงานใช้ชีวิตคู่ในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้นะครับก็เป็นรักดีๆที่จะถูกหยิบยื่นเข้ามาให้นะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันเก้าเหรียญนะครับความอุดมสมบูรณ์ความมั่งมีสีสุขที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาเติมเต็ม ด้วยความรุ่งเรืองนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ชาววันพุธกลางวันใครที่เคยเจอสภาวะที่ได้ผลกระทบกระเทือนทางการเงิน นะครับก็จะทำให้ท่านได้รับการเติมเต็มสู่ความอุดมสมบูรณ์ได้รับการชดเชยในเส้นทางการเงินของท่านที่สูญเสียไปนั้นได้กลับมาด้วยความอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดเก้านะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการได้รับการเติมเต็มสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับที่จะสร้างความรุ่งเรืองเฟื่องฟูแม้นวันนี้จากวันพุธกลางคืนอาจจะเจอสภาวะอะไรที่จะต้องต่อสู้ต้องพยายามต้อง เรียกว่าไฟพอสมควรนะครับกับในสถานการณ์ต่างๆในวันนี้ท่านก็สามารถที่จะบริหารจัดการนะครับให้สมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับแม้นบางสถานการณ์นั้นอาจจะไม่สามารถคลี่คลาย ให้สำเร็จได้ตัวเองแต่ท่านก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้ใจดีนะครับที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลมาช่วยเคลียร์ในสภาวะปัญหาต่างๆนั้นให้รับการเติมเต็มสู่ความสมดุลสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับที่จะสร้างความมั่นคงรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับจากวันพุธกลางคืนการเงินก็ได้รับการเติมเต็มเข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับ ที่จากความสำเร็จของท่านที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงรุ่งเรืองนะครับแต่ว่าการเงินก่อนหน้านี้นะครับขาดสมดุลไปบ้างอะไรต่างๆด้วยสภาวะต่างๆนะครับก็จะรับการเติมเต็มเข้ามาให้สู่สภาพสมดุลในทิศทางที่ดีแต่หลายๆท่านก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในการจับจ่ายใช้สอยในการบริหารจัดการทางการเงินในวันนี้นะครับก็ให้รักษาสมดุลอย่างมั่นคงอย่างเหนียวแน่นนะครับเพราะบางทีนั้นถ้าเกิดปัญหาสะดุดบางทีก็จะทำให้ท่านเกิดความยุ่งยากในเส้นทางการเงินได้เช่นกันเพราะฉะนั้นวางรากฐานวางพื้นฐานในการบริหารทางการเงินในวันนี้ให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะมีบางสถานการณ์ที่จะเข้ามาแบบปุบปับจับพลันทันด่วนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับทางการเงินนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับคนที่โสดนั้นบางคนก็จะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มานะครับแล้วก็อยู่กับการใช้เวลาดูแลกายใจของตัวเองปรับสมดุลนะครับให้มีความ มั่นคงต่อไป ส่วนบางท่านนะครับในความรักความสัมพันธ์ของคนโสดที่บางทีก็ยังพิจารณาพอสมควรนะครับที่เรียกว่าบางทีก็แม้นอยากจะมีความรักบ้างแต่บางทีก็ยังต่อสู้กับในใจของตัวเองบ้างอะไรบ้างนะครับที่บางทีก็อยากจะมีบางทีก็ไม่อยากจะมีนะครับก็เลยต้องยังต้องอยู่แบบโสดๆต่อไปนั่นเองนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาก็ตามนะครับเป็นพ่อแง่แม่งอนมีปากมีเสียงอะไรบ้างก็ตามก็พร้อมที่จะใส่ใจดูแลกันอย่างมีคุณค่านะครับที่จะเติมเต็มความสมดุลให้เกิดขึ้นและก็สร้างความมั่นคงต่อไปที่มีความใส่ใจซึ่งกันและกันออกจากสภาวะของความย้อนแย้งความ มีปากมีเสียงการเป็นพ่อแง่แม่งอนอะไรกันต่างๆนะครับแล้วก็ดูแลให้มีความมั่นคงต่อไปในความผูกพันอย่างมีคุณค่าภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน The Tower นะครับ สถานการณ์อะไรต่างๆในวันนี้ที่อาจจะมีเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บจับพลันทันด่วนนะครับซึ่งบางทีก็อาจจะมาในแง่ลบแต่ท่านก็สามารถที่จะรับมือนะครับที่จะเคลียร์กระเด็นอะไรที่เป็นปัญหาเหล่านั้นในทางลบๆเหล่านั้นนะครับให้กระเด็นออกไปในทิศทางที่สิ่งดีๆจะเข้ามาเติมเต็มให้สร้างความเสถียรมั่นคงให้กับท่านอย่างมีคุณค่าต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งสามหนึ่งหกนะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือได้รับข่าวอะไรใหม่ๆดีๆเข้ามานะครับในการที่จะรุกคืบหน้าหรือสร้างโอกาสของการเริ่มต้นสู่ความรุ่งเรืองสู่ความสำเร็จต่อไปในทิศทางที่ดีแม้จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาบ้างของการเริ่มต้นก็ตามนะครับแต่ก็จะทำให้ท่านนั้นคลี่คลายปัญหาต่างๆแล้วก็ขับเคลื่อนเดินหน้าต่อไปสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับถ้าหากว่าใครการบริหารจัดการการงานธุรกิจของท่านก่อนหน้านี้นะครับมีอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาที่เข้ามา สกัดกั้นในเรื่องของการที่จะให้เดินหน้าไปสู่ความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาได้อย่างรวดเร็วนั้นนะครับท่านก็จะได้เรียนรู้วิเคราะห์วินิจฉัยจากสถานการณ์ที่ผ่านผ่านมานะครับเรียนรู้จากบทเรียนที่ได้ผ่านมาแล้วแล้วก็มาเป็นสร้างโอกาสของการพัฒนาให้มีการเติบโตต่อไปแก้ไขปัญหาต่างๆให้ได้เบ็ดเสร็จบางทีก็ได้รับคำแนะนำได้รับคำปรึกษาแลกเปลี่ยนจากผู้ที่มีประสบการณ์ที่มีความสำเร็จนะครับที่ได้ออกงานสังคมพบปะผู้คนแล้วก็ได้ แนวความคิดอะไรดีๆเข้ามาพัฒนาแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็บริหารจัดการเดินหน้าสู่ความรุ่งเรืองต่อไปนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ก็เรียกว่าท่านจะวันพฤหัสบดีนะครับที่จะ มีความสามารถในการที่จะควักเรียกเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้วาจาการสื่อสารใดๆนะครับที่จะเป็นเส้นทางของการดึงดูดเข้ามาเงินทางอากาศเงินทางภาคพื้นดินเงินในต่างถิ่นแดนไกลนะครับที่จะทำให้ท่านดึงดูดเข้ามา ด้วยความคล่องตัวนะครับเรียกว่าวันนี้วาจาเป็นทรัพย์นะครับและก็การใช้จ่ายท่านจะมีการควบคุมระมัดระวังนะครับที่สร้างระบบระเบียบการใช้จ่ายให้รัดกุมนะครับอะไรที่เป็น เส้นทางสิ้นเปลืองก็เรียนรู้จากที่ผ่านผ่านมานะครับกับการใช้เงินบริหารเงินที่ไม่สมดุลนะครับท่านก็จะวางระบบระเบียบให้มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ด้วยความปลอดภัยนะครับใช้ในสิ่งที่จำเป็นที่เหมาะสมที่คู่ควรที่จะทำให้ท่านนั้นสร้างความมั่นคงทางการเงินให้เติบโตต่อไป ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับคนที่โสดก็มีทั้ง โอกาสของการที่จะพบรักเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับในวันนี้อาจจะพบกันทางโลกสื่อสารนะครับโลกออนไลน์ต่างๆที่จะเข้ามาเริ่มต้นความผูกพันอาจจะพบกับคนในต่างถิ่นแดนไกลนะครับไม่ได้พบกันตัวเป็นๆนะครับแต่ก็พบกันทางโลกสื่อสารทางโลกโซเชียลในปัจจุบันนี้นะครับที่จะให้เกิดความสัมพันธ์เริ่มต้นได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะของการ คิดถึงรักเก่าๆนะครับที่ ยังใช้เวลาคิดกับรักที่เคยผิดหวังอยู่นะครับก็ยังไม่พร้อมที่จะนำความรักเข้ามาเติมเต็มให้ เป็นปัญหาใหม่นะครับก็เลยยังอยู่แบบโสดๆกับการดูแลกายใจของตัวเองต่อไปส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์แม้จะมีอะไรเข้ามาเป็นปัญหาบ้างในความรักความสัมพันธ์ทำให้เสียความรู้สึกก็ตามนะครับแต่ก็สามารถคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับและก็ร่วมแรงร่วมใจในการที่จะมองถึงอนาคตร่วมกันและก็ดูแลความรักความสัมพันธ์เดินหน้าเติบโตต่อไปอย่างมั่นคงนะครับไพ่ไทยสำรับในนี้ของชาววันพฤหัสบดีราชินีถือไม้เท้านะครับการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพมีประสิทธิภาพนะครับเป็นผู้ที่แก้ปัญหาได้ดีเยี่ยมนะครับแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วเบ็ดเสร็จไม่ปล่อยให้เป็นปัญหาการากาสังบานปลายนะครับเริ่มต้นก็สามารถที่จะคลี่คลายปัญหาที่จุกจิกต่างๆได้ ด้วยสภาพคล่องและก็บริหารสู่ความเติบโตเดินหน้าด้วยความรุ่งเรืองนะครับวันนี้ก็สิ่งคู่ควรเหมาะสมก็จะเข้ามาเติมเต็มกับสิ่งดีๆ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีหนึ่งสามห้าหนึ่งสามนะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและข้อมั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับสถานการณ์ต่างๆที่ทำให้ท่านได้พบกับแนวทางที่ดีๆนะครับไม่ว่าสถานการณ์อะไรในวันนี้เข้ามากับชาววันศุกร์ได้รับมือแบบปุบปับจับปันตันด่วนที่ไม่อยู่ในแผนงานอะไรก็ตามนะครับที่เข้ามาแบบเหมือนสายฟ้าแลบในต่างลบๆก็ตามจากการที่ท่านคิดในแง่ดีในแง่ที่สดใสคิดในแง่ที่แตกต่างนะครับคิดในแง่ที่นอกกรอบก็ให้ท่านนั้นได้พบกับจุดประกายดีๆในการแก้ไขในการรับมือในสถานการณ์ต่างๆแล้วก็พลิกวิกฤตนั้นให้เป็นโอกาสได้ในทิศทางที่ดีนะครับกับการบริหารการจัดการแก้ไขปัญหารับมือต่างๆด้วยเหตุด้วยผลด้วยความสุขุมรอบคอบด้วยประสบการณ์ของท่านนะครับ ก็ทำให้สามารถที่จะพลิกสถานการณ์ต่างๆไปสู่ความสมบูรณ์สมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีอะไรที่เข้ามาในทางลบๆก็จะถูกเขี่ยกระเด็นออกไปนะครับก็ทำให้ท่านนั้นปลอดภัยในทิศทางที่ดีที่จะบริหารสู่ความเติบโตซึ่งบางทีสถานการณ์นี้ถ้าเป็นของคนอื่นนะครับบางทีก็จะรับมือยากแก้ไขยากนะครับแต่จากวันศุกร์ในวันนี้ท่านก็มี แนวทางที่ดีๆนะครับที่ท่านมองออกไปในมุมหลากหลายนะครับก็เป็นพบกับแนวทางที่ดีๆในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับการเงินของท่านการที่จะทำธุรกรรมทางการเงินในวันนี้นะครับจากวันศุกร์ก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าเพิ่งปรีพลามในการตัดสินใจใดๆนะครับการที่จะตัดสินใจนั้นก็ให้ชะลอตัวแล้วก็คิดไตร่ตรองด้วยความรอบคอบของท่านไว้ก่อนนะครับจะจะทำให้ท่านนั้นปลอดภัยในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะใช้ เงินตำตังธุรกรรมต่างใดๆก็ตามในวันนี้นะครับก็จะทำให้ท่านมีความปลอดภัยเพียงแต่ ให้ชะลอในการใช้ความคิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนด้วยความรอบคอบนะครับ รายได้รายรับนั้นก็เข้ามาอย่างมั่นคงนะครับกับความสำเร็จของท่านที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับชาววันศุกร์ คนที่โสดก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของการถูกแขวนความโสดไว้อย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับที่ อาจจะยังไม่เจอความรักนะครับแต่ท่านก็อยู่แบบสดใสแจ่มชื่นเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับส่วนบางท่านวันนี้นะครับอาจจะมีสถานการณ์ที่เข้ามาในลักษณะเหมือนสายฟ้าแลบได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องพิจารณาด้วยความถี่ถ้วนด้วยความรอบคอบนะครับในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ควรที่จะด่วนผลีผลามในการตัดสินใจนะครับในการที่จะผูกสัมพันธ์แห่งความรักให้เกิดขึ้นโดยทันทีทันใดนะครับให้พิจารณาด้วยเหตุด้วยผลด้วยความรอบคอบนะครับเพราะบางทีอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่เข้ามาในทิศทางที่เป็นลบๆแห่งความรักนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้พิจารณาเพื่อความปลอดภัยนะครับก็ไม่ควรที่จะรีบด่วนตัดสินใจไม่ใช่เห็นเพียงฉาบฉวยนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าอะไรเข้ามานะครับจะเข้ามากระทบในความรักความสัมพันธ์ก็ตามในความมั่นคงที่มีอยู่นะครับท่านก็จะมองรับมือกันด้วยความสดใสในทิศทางที่ดีนะครับจะไม่ใช้อารมณ์ในการแก้ไขนะครับใช้เหตุใช้ผลที่จะดูแลคำนึงถึงความมั่นคงอย่างต่อเนื่องที่จะร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆที่มีเข้ามานั้นก็สร้างให้เกิดความมั่นคงต่อไปด้วยความปลอดภัยนะครับไปท้ายสำรับในนี้ของชาววันศุกร์เก้าเหรียญนะครับความสำเร็จที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับชาววันศุกร์อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับกับการบริหารจัดการที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพนะครับก็ทำให้ท่านนั้นได้รับการเติมเต็มจากผลประโยชน์ที่เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องเส้นทางของความร่ำรวยมั่งมีสีสุขที่มั่นคง นะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์หนึ่งสองหนึ่งหก หนึ่งสี่เก้านะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับไม่ว่าสภาวะใดๆเข้ามาที่ทำให้เกิดสภาวะของการต่อต้านหรือสภาวะของการย้อนแย้งอะไรเกิดขึ้นในวันนี้หรือต้องต่อสู้นะครับในสถานการณ์ต่างๆที่มีเข้ามากับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับแต่ท่านก็สามารถมั่นใจนะครับในการที่บริหารแก้ไขจัดการในสถานการณ์ต่างๆหรือได้การได้พบนะครับกับแนวความคิดที่ดีๆที่หลากหลายนะครับที่จะทำให้ท่านได้เรียนรู้และก็ทำความเข้าใจและก็ยอมรับในความคิดเห็นซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้สถานการณ์ต่างๆได้รับการดูแลเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ปลอดภัยที่จะสร้างความมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ผลความอุดมสมบูรณ์เข้ามาหรืออะไรที่มีการต่อสู้ช่วงชิงโอกาสนะครับก็จะทำให้ ชาววันเสาร์ในวันนี้ได้รับโอกาสความสำเร็จเข้ามาในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ท่านได้รับการบริหารจัดการที่จะได้ผลประโยชน์ความอุดมสมบูรณ์เข้ามาด้วยความพึงพอใจนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีการเจรจาใดๆในวันนี้นะครับแม้จะเกิดติดขัดบ้างในช่วงแรกๆแต่ในผลสุดท้ายนะครับก็จะทำให้สู่สภาพคล่องการที่จะออกออเดอร์อะไรต่างๆนะครับที่จะปล่อยสินค้าอะไรต่างๆในการเป็นนายหน้าอะไรต่างๆนะครับก็จะทำให้ท่านปลอดภัยที่จะได้ผลตอบแทนเข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์ก็ส่งผลให้การเงินของชาววันเสาร์นะครับที่จะเข้ามา ที่ท่านมีพลังในการเรียกกวักเรียกเงินเข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะการสื่อสารการใช้วาจานะครับที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับผลประโยชน์ผลตอบแทนเข้ามาในสภาพคล่อง นะครับแต่วันนี้ก็ต้องวางเส้นทางการเงินของท่านให้มีความปลอดภัยด้วยเช่นกันนะครับในการบริหารทำธุรกรรมอะไรต่างๆนะครับบางทีอาจจะมีอะไรก็มาสะดุดต่างการเงินให้ท่านเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันถ้าวางระบบระเบียบในการเงินไม่ดีนะครับ ก็ให้วางเส้นทางการเงินการทำธุรกรรมใดๆนะครับให้มีสภาพคล่องวางให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนด้วยความปลอดภัยมั่นคงอยู่เสมอนะครับวันนี้บางท่านก็มีโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับที่อาจจะได้รับโอกาสเงินพลุกพลุกเข้ามาเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของคนโสดนะครับก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดของหลายๆท่านนะครับที่มีความรักกับตัวเองผูกพันกับคนในครอบครัวนะครับก็มีความสุขสำราญเบิกบานใจนะครับ ก็ ดูแลตนอย่างมีคุณค่าเดินหน้าเติบโตต่อไปนะด้วยความสุขนะครับส่วนบางท่านบางทีก็อยากจะมีความรักความสัมพันธ์นะครับแต่บางทีก็ยังไปสื่ออะไรออกไปแต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบสนองในความสัมพันธ์ให้มีเข้ามานะครับแต่ถ้าใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้นะครับก็บางทีอาจจะพบกันทางโลกสื่อสารโลกออนไลน์นะครับที่จะได้พบได้เจอในความสัมพันธ์เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้พบกันในแบบตัวเป็นๆนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับ ความรักความสัมพันธ์ จะได้รับการดูแลนะครับที่มองถึงอนาคตอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องมีคุณค่าซึ่งกันและกันแม้จะมีอะไรเข้ามาบ้างในบางเวลาบางโอกาสนะครับที่มากระทบกระทั่งกันให้เป็นพ่อแง่แม่งอนเป็น มีปากมีเสียงกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็สามารถที่จะคุยเจรจากันได้ในทิศทางที่ดีที่จะคำนึงถึงความมั่นคงอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับก็ปัญหาต่างๆก็ถูกเคลียร์ออกไปด้วยความปลอดภัยนะครับไพ่ไทยสำรับนะครับราชินีถือถ้วยความพึงพอใจในสถานการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นกับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับสิ่งที่เหมาะสมที่คู่ควรจะเข้ามาเติมเต็มที่จะสร้างความพึงพอใจให้กับชาววันเสาร์อย่างแจ่มชื่นเบิกบานนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ